นี่แหละที่นัดพบ แล้วเราจะพบกับใคร เพียงแต่พบกับธรรมชาติ แล้วเราก็อาจจะสุขใจไม่ต้องไปพบกับใครที่ไหน พบกันที่สวนหลังบ้านยายเสิน สวัสดีจ้า บางในสวนหลังบ้านเพิ่นนี่ผักกระเอิญผักแป้นจ้ะ ผักแป้นเด้อจ้ะ อันนี้ผักแพรวอันนี้ผักแพรวอันนี้ผักบัวยายเสิร์นเพิ่นปลูกไว้จ้ะ อันนี้บักพริก อันนี้บักบวบ อันนั้นผักตำนินจ้ะบ่ได้ปลูกมันขึ้นเองแม่ผักบวบเพิ่นก็งามงามเด้อจ้ะ แล้วก็ต้นบักฮุงเพิ่นว่าต้นบักฮุงต้นบักฮุงผูเพิ่นว่าเพิ่นหักถิ่มบ่แล้ว สวัสดีจ้าสู้ๆนะจ้าฟังแต่เสียงไปก่อนเด้อจ้า